เราก็คือจะเป็นทีมที่ช่วยดูในเรื่องของว่าเราจะมีลูกค้าอยู่ เราเป็นเหมือน consult กับ sales ครับ ในแต่ละ industry เนี่ยที่เราดูเนี่ย goal objective เขาคืออะไรในการใช้ Google Solution แล้วเราเนี่ยพยายามหนึ่งก็ไปช่วย optimize ในสิ่งที่เขาทำอยู่ หรือเช็คเทรนด์หรือช่วยเป็นแบบ business planning อะครับ แนะนำคือที่เนี่ย people manager manager พวกเราทุกคนเขาจะ support อยู่ละตาม career growth เราจะมีทำกันเรื่อยๆ เขาก็จะลองดูว่าเราอยากไปทีมไหนต่อไหมหลังจากนี้ให้มันเป็นไปตามแบบที่เราอยาก go แล้วสัมภาษณ์เนี่ยถ้าไม่นับการส่ง Resume แล้วได้ approve เนี่ยก็จะมีประมาณ 4 รอบ ส่วนใหญ่นะ อาจจะมีมากน้อยกว่านั้นแล้วแต่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องมาร์ค
วันนี้นะครับมันก็มาอยู่กับพี่จามนะครับพี่จามก็เป็นรุ่นพี่อยู่ที่จุฬานะครับก็อยากจะให้พี่จามเนี่ยช่วยแนะนำตัวหน่อยว่าตอนเรียนอยู่ที่จุฬาเนี่ยพี่เรียนอยู่ที่ภาคอะไรแล้วปัจจุบันเนี่ยทำงานอยู่ที่ไหนเหมือน
ผมชื่อจามเนาะเรียกชื่อเล่นไปแล้วกัน ก็เคยเรียนอยู่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬารุ่นที่ 75เอ้ยยังเด็กยังรุ่นเดียวกันอยู่ว่านะ แล้วก็ตอนนั้นเรียน major หลายคนอาจคิดว่าบริหารหรือเปล่า BBA หรือเปล่าแต่จริงๆเนี่ยผมเรียนในภาคสถิติสาขา IT นะครับ เคยทำงานที่โปรแกรม IMAP International Management Associate Program ที่ของ Sea Sea เขาจะมีทั้ง Garena AirPay Shopee แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยเป็น Business Strategy Manager อยู่ที่ Google หรือว่าถ้า role ข้างนอกเขาเรียกว่า Account Strategist เนี่ยแหละอยู่ที่ Google
อืม อืมอยากจะให้พี่จ๊าบช่วยเล่าให้ฟังหน่อยก็ได้ครับว่า Google เนี่ยเขาทำธุรกิจอะไรที่ไทยครับเหมือนอยากจะเป็นภาพกว้างให้กับทุกคนเข้าใจหน่อยว่าเฮ้ยงาน Google ทำอะไรและ Account Strategist เนี่ยเป็นส่วนไหนของในงานเนี้ยครับ
ก็จริงๆ อย่าง Google หลายคนน่าจะคุ้นชินกับ Product ของเขาเนาะตั้งแต่ Search YouTube ต่างๆ
อืม
เนี่ย พวก Google Map ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันรวมถึงหลายอย่าง แต่ว่าถ้าถามถึงประเทศไทยเนี่ย จริงๆ พี่อาจจะตอบได้ไม่100%เหมือนกันเนาะแต่ฝ่ายที่พี่พอรู้เนี่ย ก็จะมีตั้งแต่ทีมที่เขาเป็น PR บ้างแหละในแต่ละนี่ทีมที่เขาเซตกับ government ในแต่ละประเทศ แล้วก็ทีมหลักๆเนี่ยจะมีทีม
อืม
Cloud พวก Google Cloud Cloud System จะเน้นเป็น Engineer หน่อย ในการ cooperate หรืออะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มี Marketing แล้วก็จริงๆ เนี่ย growth driven หลักๆ เลยเนี่ยใน Google ทุกประเทศเนี่ยก็คือทีมเซลล์เนาะเราเรียกว่าเป็นทีมเซลล์ก็ได้ เออซึ่งพี่ก็จะอยู่ในทีมนี้ครับ ถามว่าตัวทีมเซลล์ทำอะไรคือ เวลาเรามี Ecosystem ของทั้ง Google Search คนเขาใช้ในเรื่องของแบบเว็บไซต์ คนใช้ในเรื่องของ YouTube Platform เนี่ย หรือ e-commerce ต่างๆ เนี่ย เราก็จะมี Google Solution อยู่ เช่น Search Display Discovery YouTube แบบ Shopping หรือแอปอะเนาะแอปก็คือ App Store ใน Android นะ ไม่ใช่ iOS เออ เราก็คือจะเป็นทีมที่ช่วยดู ในเรื่องของว่าเราจะมีลูกค้าอยู่ เราเป็นเหมือน consult กับ sales อะครับ ในแต่ละ industry เนี่ยที่เราดูเนี่ย goal objective เขาคืออะไรในการใช้ Google Solution แล้วเราเนี่ยพยายามหนึ่งก็ไปช่วย optimize ในสิ่งที่เขาทำอยู่ หรือเช็คเทรนด์หรือช่วยเป็นแบบ business planning อะครับ แนะนำในการจะ shift ที่ทำให้มันตอบโจทย์ goal ของลูกค้าที่ใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อยากถามพี่จาต่อครับว่าแล้วตัวงานที่พี่ทำเนี่ยพี่ทำอะไรบ้างอะครับ
ก็ถ้าเป็น daily เลยเราก็เหมือนแบบในทุกๆ quarter แล้วกันเนาะไม่ได้ yearly เราก็แบบย้ำอีกรอบเลยเป็นเหมือน consult บวก sale เนี่ยแหละ ที่จะช่วยดูในแต่ละ industry ว่า objective เขาคืออะไร แล้วเขาเนี่ยใช้ Google Solution อยู่แล้ว หลักๆ ก็คือเหมือนพยายาม plan นะครับว่าลูกค้าในพอร์ตเราเนี่ยมีใครแล้วก็ prioritize ถึงแบบความต้องการหรือว่าสิ่งที่จะช่วยให้เขา achieve ได้หรืออะไรเงี้ย แล้วเราก็ช่วยเขา plan ช่วยเขา optimize หรือว่ามา discuss กันในการที่เอาพวก Google Solution เราเนี่ย แล้วก็วิธี optimize ในแต่ละ industry ก็ไม่เหมือนกันเนาะเข้าไป apply แล้วก็ work ไปกับเขา เพื่อให้เขาเห็นว่าสุดท้ายเนี่ย result มันเป็นยังไง
พี่ลองพอยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าอาจจะเป็นงานเก่าที่เคยทำมาครับ
อาจจะเป็นใน industry ของเครื่องสำอางอะแต่จริงๆผู้ชายเราไม่ควรอย่างนี้ แต่ว่าพวกนี้มันก็ป๊อปจริงๆอะเนาะ
อืม
แบบก็อาจจะใช้เป็นบริษัทเครื่องสำอางมีเปิด offline store นู่นเนี่ย ซึ่งเขาเน้นยอดจาก offline store มาตลอด จนโควิดน้องมาร์กลองคิดภาพเนาะ
อืม
มันต้องปิดคนไปเดินห้างน้อยลง นอกจาก search ที่คนเขาจะพิมพ์หา keyword แล้วจะโชว์แล้วเนี่ย จริง ๆ มันมี way ไหนอีกบ้าง ที่จะช่วยให้เขาเนี่ย drive sale ได้ สร้างแบรนด์ของเขาได้ คือเพราะ solution Google หรือทั้ง Facebook หรือแพลตฟอร์มอื่นๆอ่ะพี่ว่าทุกที่ที่จะเป็น digital marketing platform มันต้องทำครบ full funnel awareness consideration conversion เราก็เลยต้องพยายาม convince เขาใน Data ที่เราไปหาหรือ trend หรือ analysis ที่เราไปดูเนี่ย จาก search ที่ตั้งรับเนี่ย มันมีวิธีในการ increase brand awareness ของแบรนด์คุณยังไง แล้วมันมี solution ไหนเนี่ยที่จะช่วยเขาในช่วงโควิด ในช่วงที่มัน tough situation เนี่ย เพื่อทำให้เขายัง maintain แล้วก็ drive growth business ของเขาต่อไปได้ เราก็จะแนะนำเขาว่าจริงๆทำเนี้ย optimize ยังไงก่อนขั้นแรก ต่อมาเนี่ยจากเทรนด์จาก analysis ที่เราทำเนี่ย มันมี solution ของ Google อย่างเช่น YouTube Shopping Ad อะไรที่มันสามารถ combine ที่ช่วยให้เขา invest แล้วเขาได้ return ที่ดี
มันมีโอกาสจะไปทำงานต่างประเทศไหมครับพี่
คือพอมันเป็น global organization เนี่ย คิดว่าโอกาสเป็นไปได้ เป็นไปได้มาก ๆ ขึ้นอยู่กับว่าคือปกติเนี่ย ถ้าเราพอรู้เรื่อง process ในการรับ Google เนี่ย มันจะค่อนข้าง intense มาก ๆ เนาะ แล้วการที่เก็บคนเก่าไว้หรือรับใหม่เนี่ย cost มันต่างกัน That's mean ว่าจริง ๆ เนี่ย เวลาเขามี role ในแต่ละประเทศเช่นสิงคโปร์ ในประเทศนี้ประเทศนี้เนี่ย เอ้ย ถ้ามัน match กับ passion ของเราเนี่ย คือที่เนี่ย people manager manager พวกเราทุกคนเขาจะ support อยู่ละ ตาม career growth เราจะมีทำกันเรื่อยๆ เขาก็จะลองดูว่าเราอยากไปทีมไหนต่อไหมหลังจากนี้อ่ะให้มันเป็นไปตาม map ที่เราอยาก grow แล้วพอมันมีเนี่ย เขาก็จะเอามาคุยหรือเราเองก็ต้องเป็นคนที่คอยขวนขวายด้วยเนาะว่าตอนนี้มันมี role ไหนเปิดรับอยู่อะเราก็สามารถที่จะไป interview ใน internal ได้
อยากถามหน่อยครับว่า career ของถ้าเป็น Account Strategist ที่ Google เขาแบ่งเป็นยังไงครับอยาก
ที่ Google เขาจะแบ่งกันเป็นเลเวลเนาะซึ่งก็ depend on แบบ year of experience กับความสามารถ ซึ่งบางในบาง entry เนี่ยก็ดู the same thing ไปครับ ไม่ได้ต่างขนาดนั้น เพราะว่าจะค่อนข้าง flat ที่เนี่ย แต่อยู่ที่ว่าตัวเราเนี่ย เราเคยดูสมมุติว่าอย่างของพี่สมัยก่อนเนี่ยโปรเจกต์ใหม่ สมัยก่อน Google จะเป็นบ้านใหญ่ LCS หรือ Large Customer ที่ดู เขาก็โห revenue ต่อเจ้านี่คือแบบใหญ่มากต้อง intense เราต้อง support service ต้องมีทีมที่ช่วย support ได้ดี เพราะว่าถ้าบางทีมันล้มมาเนี่ย มันหนัก เราก็ต้องพยายามทำให้ช่วยลูกค้าโตไปเรื่อยๆ แต่สมัยใหม่เนี่ย จากเทรนด์น้องมาร์คถ้าเราดูจากเทรนด์ e-commerce เทรนด์ของ internet penetration ในประเทศไทยเนี่ย มัน ramping up เยอะ เรามี SME เยอะที่ต้องช่วย เราก็เลยต้องมาเหมือนเป็นทีมอีกทีมหนึ่งที่ตอนนี้เราอยู่ตอนที่พี่เข้ามา drive ในส่วนของ SME พี่ก็เคยดูตั้งแต่ 120 account ต่อ quarter แล้วเราก็ขึ้นมาดู 55 ใน mid tier หน่อย พอถามว่า stage ต่อไปเนี่ย มันก็อาจจะเป็น mid market มากขึ้น หรืออาจจะ drive ไปในอันสูง ซึ่งบ้าน Google มันจะแบ่งเป็นบ้าน direct ที่เขาดูลูกค้าตรงๆ เนาะ เราคุยกับเจ้าของ เราคุยกับ in-house company เขาอีกบ้านคือ agency ของพี่ก็จะอยู่ตรงนี้แหละ แต่ว่ามันจะมี 2 ตัวที่อาจจะเรียนรู้ต่อไปได้เวลาที่เราอยากจะเปลี่ยน ในการทำงานของ 120 55 หรือว่าสูงกว่านั้นอ่ะ มันไม่เหมือนกันอยู่ละเนาะ ความ intent หรือการ prioritize มันต่างกัน อันเนี้ยเราก็จะได้แบบหนึ่ง ส่วนบ้าน agency เราก็คือจะต้องเน้น manage จากทาง agency ทีหนึ่งที่เขาดูแลลูกค้า
มันมีสิ่งอะไรบ้างที่พี่ประทับใจในตัวเนื้องานแล้วก็ที่ Google อะครับ
ถ้าจะถามว่าสิ่งที่ประทับใจถ้าอันเนี้ยรายการนี้มันก็คือเพื่อน้องๆ ใช่ไหมน้องมาร์คสำหรับคนที่เพิ่งจบ พี่ก็คิดว่าจริงๆอ่ะดูก่อนว่า goal ของเราที่เราอยากได้ในชีวิตเนี่ย ปีหนึ่ง3ปี5ปีคือยังไงเนาะและเราก็แค่ connect the dot เข้าไปทำแล้วก็ connect the dot ใน path ของเราอ่ะที่จะทำให้ achieve ณจุดจุดนั้นอ่ะให้ได้คำถามคือที่พี่ประทับใจสุดไหมพอภาพที่พี่พูดไปเมื่อกี้พี่อ่ะสักวันหนึ่งอยากเป็น entrepreneur และจาก background เก่าๆ Shopee เราก็ทำทั้ง operation ทำเกมทำอะไรมาทำ Facebook Ad ที่ collab กันด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้แล้วในด้านเนี้ย แล้วเราคิดว่าเฮ้ย digital marketing อ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่อาจจะต้องลองใช้แต่มันคือ a must ในยุคใหม่ ใช่ไหมเพราะเทรนด์คนอยู่ในออนไลน์วันละเท่าไหร่ล่ะ แล้วชีวิตเรามัน trend to แบบเทคโนโลยีมากขึ้น พ่อแม่เราสมัยก่อน ไม่กินข้าวไม่ให้เราเล่น ตอนนี้เขาก็เล่นกันละ ก็เลยคิดว่าที่พี่ประทับใจเนี่ยคือว่าเราได้เข้ามาเรียนรู้ว่าจริงๆเนี่ยหนึ่ง Google Product เป็นยังไงและอีกหน่อยเนี่ยเราถ้าเราจะเป็น entrepreneur เนี่ยเราสามารถใช้ตรงนี้ apply ยังไงได้บ้าง เรามาช่วยลูกค้าให้ success เนี่ยแล้ว success มัน look like ยังไง ในการที่เราช่วยเราได้เห็นว่าแต่ละ vertical industry เนี่ยเวลาทำได้มันมีความสุขนะ แล้วมันต้องทำยังไงบ้าง
แล้วมันมีสิ่งอะไรบ้างที่ถ้าสมมุติว่าใครอยากสมัครงานนี้ครับควรที่จะแบบรู้ไว้ก่อนเลยหรือว่ามี clear expectation ไปแล้ว
Google แล้วกัน ส่วนใหญ่เขาใช้ attribute เดียวกัน ถ้าน้องๆ หรือใครๆ พี่ๆ เนี่ยไปดู เขาก็จะมี 4 attribute อ่ะ อันแรกมันคือ GCA General Cognitive Ability เขาจะเน้นดูพวก logic เป็นหลัก logic เลย อย่างเช่นน้องมาร์คไม่จำเป็นต้องเคยทำงานเนี้ย อาจจะต้องมีประสบการณ์ที่ relate เขาแคร์ที่ว่าคุณไม่ต้องตรงสายขนาดนั้น แต่ว่าถ้าคุณได้โจทย์มา คุณคิดได้ คุณต้องแก้ยังไง มีวิธีทำไมถึงต้องแก้นี้ วิธีแก้ไง result มันเป็นอะไรอะไรเงี้ย แล้วก็มีทั้ง leadership หรือความเป็นคนใน Google แล้วก็ในเรื่องของความเข้าใจเกี่ยวกับ role ต้องตอบตัวทุกคนก่อนว่าอยากเข้าเนี่ย พอเราอ่าน role and responsibility อะไรเงี้ย มัน match ไหมเนาะ อันนี้คือสิ่งที่จำเป็น เพราะว่าถ้าเป็น role เนี้ย คุณก็ต้องมีความรู้บ้างในด้านของ marketing ความเป็น consult เพราะเราต้อง planning ให้ลูกค้าช่วยลูกค้าเนาะ การทำแบบ analysis ดีๆ แล้วก็ทำเป็น structure ว่าแล้วเราจะ work on ยังไง next step ต่างๆ แล้วก็รวมถึง digital marketing knowledge แล้วก็ interpersonal skill ด้วย ในการที่เฮ้ยถ้าคุณเป็น introvert มากๆ แล้วอยากทำงานนั่งหน้าจอก็อาจจะลองได้ มันอาจจะ shift คุณ แต่อันเนี้ยต้อง co กับคนเยอะทำงานกับ cross team เยอะแยะเลย อาจจะต้องมีตรงเนี้ยครับ พี่ก็เลยอาจจะตอบยากนิดหนึ่ง เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับทั้ง Google ที่เขา require ด้วย แล้วก็ตัวของ role
ตอนที่พี่สัมภาษณ์เนี่ยมี process อะไรบ้างแล้วพี่เตรียมตัวยังไงครับเชื่อว่าน่าจะต้องเตรียมตัวเยอะเหมือนกันนะพี่
เมื่อกี้ก็จะมี four attribute เนาะก็ตอนเตรียมตัวเนี่ย ตอนแรกยังไม่คิดเลยว่าเรา qualify แล้วหลังจากทำงานที่Garena ที่ Shopee มา 2 ปีอะไรเงี้ย แต่ก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งเขาให้โอกาสเราก็เฮ้ย งั้นลองดู ก็ตัว process เนี่ย มันก็จะมีไม่ว่าจากคน internal qualifier หรือเราไปดูจาก LinkedIn หรืออะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ก็เขาก็จะมีหลายวิธีในช่องทาง เราก็สมัครไป สมัครเสร็จเนี่ยเขาก็ได้มี process ในการ screening เนาะ ก็คือทางทีม recruiter ของ Google เนี่ยเขาก็จะสกรีนว่าเออคุณได้เข้าไปสัมภาษณ์ต่อไหม พอ recruiter เนี่ยเขาได้ เขาจะเริ่มส่ง useful resource หรือลิงก์ต่างๆ ให้เราแล้ว ว่ามันมีอะไรบ้างที่จำเป็นในการเตรียมตัว ซึ่งขอกลับมาเรื่อง Resume ก่อนแล้วกัน ก็ตอนแรกดูว่าตรง role ไหม2เออถ้ามันตรงเนี่ย เราก็ส่ง Resume format เนี่ยก็ควรเป็นแบบ formal มากๆนะรูปเลิฟ creative ไม่ต้องทำหน้าเดียวไปเลย เขียนให้ชัดแบบ concise มากๆ แต่ว่าให้ชัดว่า role ที่เราเคยทำเนี่ย มันน่าจะ relate ยังไงกับสิ่งที่เขาจะมา เพราะเขาก็อย่างน้อยเขาไม่ใช่ว่าเราเป็นซูเปอร์แมนแล้วเราเข้าได้เลย บางทีมันไม่ตรงจุดถูกไหมเขา require แบบ marketing consult sale บ้าง คุณต้องมีหน่อยเนาะหรือเรื่อง product knowledge หรืออะไรเงี้ย แล้วทำอะทำอะไร ทำแล้วได้อะไร impact เป็นยังไงต้องเขียนให้ชัด แล้วพอเขาเข้าสกรีนแล้วเนี่ยเขาได้มาบอกแล้วอ่ะเดี๋ยวสิ่งที่น้องมาร์คหรือคนอื่นต้องทำเนี่ยเราจะมี interview กับ recruiter ก่อนหลังจากรอบแรก สัมภาษณ์เนี่ยถ้าไม่นับการส่ง Resume แล้วได้ approve เนี่ยก็จะมีประมาณ 4 รอบ ส่วนใหญ่นะอาจจะมีมากน้อยกว่านั้นแล้วแต่ อันแรกก็คือคุยกับ recruiter เพื่อเขาสกรีนก่อนว่าเราตรงปกนะแล้วก็มี logic แล้วก็รู้สึกมีความ passion ที่มาทำ role นี้แล้วเราแบบเราอยากทำจริงๆเข้าใจใน role นี้จริงๆ พอผ่านรอบแรกไปรู้แล้วจาก 4 รอบเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นการสัมภาษณ์กับ country head หรือ manager ต่างๆ ที่เป็นของเรา แต่ว่าที่เนี่ยมันจะมีความพิเศษตรงที่เราจะไม่ได้แค่สัมภาษณ์กับคนที่มันตรงกับสิ่งที่เราต้องการจะทำ เขาก็จะมี cross team ด้วย เพื่อเช็คว่า process ทุกอย่างมันเคลียร์ไม่ได้มีการ bias อะไร เขาก็จะโฟกัสตามที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ เมื่อกี้อาจจะเล่าเร็วไป เมื่อมีคำถามวัด logic เนาะ อาจจะเป็นเช่น ตอนนี้ performance เราอยู่ที่ 60%ในการช่วยลูกค้า growth เนี่ย ถ้าทำ120 เราจะทำยังไง หรือต้องมีดีลไป pitch เราจะมีวิธีแก้ปัญหายังไง หรือว่าพี่ต้องการไปเปิดไป launch Google ที่ประเทศเนี้ย ควรทำไหม เพราะอะไร และควรทำยังไง ถ้าคิดว่าต้องทำหรือแบบเป็นคำถามแนวแบบเปิด business ปกติแบบเอ้ยน้องมาร์คพี่อยากเปิดร้านกาแฟ พี่ต้องทำอะไรบ้าง เนี่ยมันคือวัด logic ถูกปะจะเห็นว่าเขาไม่ได้มาถามอะไรจาก experience ที่เราอาจจะตรงบ้างหรือเป็นอันเก่า เพราะสิ่งที่เขาอยากวัดคือ เราสามารถไม่ว่าจะได้โจทย์อะไรมา เรา qualify ที่จะทำอันนั้นให้มัน achieve และเขารู้วิธี work ของเรา 2 leadership เนี่ยคือที่เนี่ยพอมัน flat นะครับเขาก็อยากให้ทุกคนมีความเป็น leadership ในตัวเอง ไม่จำเป็นต้องรอคนมาสอนหรือบอกให้ทำแต่เรามี ownership 3เนี่ยก็เป็น Googliness definition ของการเป็น Googliness เนี่ยผมพี่คิดว่าคือทุกคนเก่งหมดแต่ว่ามันมีดี mindset เขาดี เราก็อยากที่จะช่วยแชร์ช่วยกัน ถึงแม้ทุกคนจะถือ target หรืออะไรอะแต่สุดท้ายอะเวลาเรามีอะไร achieve หรืออะไรอะเราก็จะ support กันและกัน
อืม
ประมาณนั้นเนาะแล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยมันคือเกี่ยวกับ role related ที่มันตรงอะว่าน้องมาร์คคิดว่า role ที่น้องมาร์คอยากสัมภาษณ์เนี่ยเข้าใจว่ายังไง มันตรงกับที่เราเข้าใจไหม
จะมี perception ว่าการเข้า Google ได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่เก่งมากต้องอาจจะแบบเก่งภาษาอังกฤษครับได้เกรดที่สูงมากๆเลยผมอยากจะถามพี่เอาจริงพี่ตามเคยเล่ามาให้เรื่องรุ่นพี่มาก่อนแล้วอยากจะเหมือนแบบ
เราเคยคุยกันเนาะ
แชร์ให้กับน้องๆให้ฟังหน่อยเพราะว่าเผื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายหลายๆคนได้เหมือนกันนะครับอืม
มี2 point เนาะ
อืม
point แรกคือต้องเก่งอังกฤษหรือเปล่า2คือต้องเกรดดีหรือเปล่าถูกไหม จากคำถามก็
หรือ overall ต้องแบบเป็นคนที่เก่งมากๆเลยไหมครับ
ต้องตอบว่าไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเหมือนกัน แต่ว่ามีแบบ motivation และเวลาเราทำเราทำสุด ข้อแรกก่อนเลยอังกฤษเนี่ย ผมเรียนภาคไทย
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังไม่เก่งนะ เอาจริงๆ คือเราค่อยฝึก make it till you made it อะแบบ
อืม
ฝึกฟังฝึกพูดแล้วเราก็ต้อง improvise เราก็ต้องกล้าเนาะแต่ถามว่า structure พอ writing หรืออะไร grammar ยังผิดเยอะมากๆเนาะอันเนี้ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันมาทำให้เรารู้สึกแบบด้อยค่าเหมือนกัน แต่ว่าพอเราเจอคนที่ mindset ดี เป็น coaching ที่ดี mentor ที่ดีเนี่ย จริง ๆ คือมันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง สิ่งที่คุณต้องรู้คือ ไม่มีใครที่ perfect ทุกอย่าง บางทีเราวัดจาก result ก็ได้ บางคนคือถ้าอยู่จะมาติดแค่ตรงเนี้ย แต่ขอแค่อย่างน้อยมัน qualify ในระดับหนึ่งอะพี่เป็นคนหนึ่งที่อังกฤษก็เคยได้เกรด C บวก เออ ก็มีเพราะเราเด็กไทยแล้วสมัยก่อนเราชอบเลขอะเราแบบเก่งคำนวณมากๆ นู่นนี่แล้วแบบ เราคิดว่าไม่จำเป็นหรอก มันคือความคิดเด็กๆ สมัยก่อน แต่ของจริงแม่งโคตรจำเป็นเลย เราเอาเวลาไป invest กับอะไรที่มัน in depth เกินอะแล้วทุกวันนี้ไม่ได้ใช้เนาะ อันนี้คือข้อแรกไม่จำเป็นเลยครับ แค่ต้องฝึกเนาะ ถ้ารู้ว่าไม่เก่งก็เตรียมตัวเยอะๆ ทำสคริปต์ไปเหอะทำไปเหอะ
อืม
แต่แค่ sharp logic เราแล้วเดี๋ยววันหนึ่งอ่ะ มันจะค่อยๆ improve muscle อันที่สองในเกรด คือเกรดของผมก็ประมาณจบมาประมาณ 3.34 not bad not bad แต่ว่าก็จริงๆ ก็คือแต่เรียนไอทีมันก็เป็นอีกแบบอะแต่ว่าช่วงนั้นเราทำ extra curricular เยอะมากตอนอยู่มหาลัยเนาะแล้วเราก็เหมือนไทยยังไม่ได้เก่ง แต่เราแค่อยากจะรับ ซึ่งจริงๆ ก็เคยมีครั้งหนึ่งก็มีตัวหนึ่งก็ยังติด F เลย เออ ก็ยังเข้าได้ เหมือนตัวตอนที่เคยเล่าให้น้องมาฟังตอนนั้นใน
อืม
failure ของเราช่วงมหาลัย
อยากจะเป็นกำลังใจให้หลายๆคนเลยอะเรารู้สึกว่า เราอย่าไปด้อยค่าตัวเองแบบเชื่อเลยว่าถ้าเราแบบเตรียมตัวแบบอย่างที่พี่จ๊าบเคยทำมาผมเชื่อว่าพี่น่าจะเตรียมตัวมานานเหมือนกันกว่าที่จะเข้าที่ Google ได้แต่ว่ามันแบบมันเป็นไปได้จริงๆอะทุกคน เราไม่จำเป็นต้องแบบ
ใช่
perfect หรือเก่งอะไรทุกๆอย่างแต่ว่าถ้าเราแบบตั้งใจจริงๆแล้วเราฝึกฝนมันนะผมเชื่อว่ามันแบบเราเชื่อว่ามันทำได้
ถูก ถูก ทุกคนมัน turn ได้หมดอะ
อืม
เออไม่ต้องอย่าเดาตัวเอง อย่าเดาตัวเอง แค่วันที่ you จะลุกแล้วแล้ว you จะลุยแล้วเนี่ย you consistency ไหม you ตั้งใจทำมันจริง ๆ หรือเปล่าอ่ะพี่ว่ามันจะดีอย่างพี่เนี่ย พอพูดอย่างนี้ได้เนี่ย มันก็แค่ขั้นหนึ่งชีวิต ยังมี challenge อีกเยอะในหลาย ๆ อย่างเลย ซึ่งพี่ก็ต้องค่อยๆ step fail learning แล้วก็ลุยต่ออะไรเงี้ย
พี่มีอะไรอยากจะฝากให้กับน้องๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนการทำกิจกรรมหรือว่าการค้นหาตัวเองครับ
คืออยากจะบอกว่าจริง ๆ เนี่ยอย่ากดดันตัวเอง เด็กรุ่นใหม่เนี่ยใช่ไหมเพจคริปโตเฮ้ยแบบโหคนนี้มีเงินเดือนเท่านี้ เดี๋ยวนี้มัน consult หมดแล้วว่าการศึกษา structure ไม่ดีเราต้องอย่างนี้อย่างเงี้ยคืออย่ากดดันตัวเอง ค่อยๆ ค้นหาไปว่าอะไรที่เราถนัด แล้วก็ตั้งคำถามตัวเองว่า แล้วอะไรที่จะทำให้เรารู้ว่าแล้วเราถนัดอันไหน ชอบ finance ชอบ marketing ชอบอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็น entrepreneur เอง แล้วอะไรคือสิ่งนั้นเนาะคือไม่ได้บอกว่าไม่ต้อง aggressive ตัวเองนะ คือเราเป็นคนหนึ่งที่เรา push เยอะเหมือนกัน แต่ว่าถึงจุดหนึ่งทุกคนคือมนุษย์ เรามีความเหนื่อย เรามีความท้อ พยายามอย่าไปเครียดกับสิ่งแบบที่คนพูด คือคนนั้นเขาเป็นเขาไม่ใช่เรา พอเราเริ่มคิดแล้วอันนี้คือตัวเราอะ reflect อยู่บ่อยๆ จะทำไงชีวิตเราต้องการอะไร แล้ว1ปี 3 ปี 5 ปีเนี่ย ถ้าเราคิดว่าจะเป็นอย่างนี้ได้หลังจากที่เรา discover หรือไปหา insight หรือ discuss กับหลาย ๆ คนที่มีประสบการณ์แล้วเนี่ย ก็ลองมา connect ดูว่าสิ่งที่เราจะทำในช่วงนี้มันช่วย connect the dot แล้วมันใช่หรือเปล่า แล้วเราเห็นตัวเองใน 5 ปีเนี่ยจากสิ่งที่เราทำอยู่ณปัจจุบันหรือเปล่า ประมาณนี้คือไม่อยากให้ ซีเรียสเนาะชีวิตมันก็คือชีวิตช่วงนี้มันไม่มีสถานการณ์อะไรที่มันแน่นอนเลยอะเราก็แค่ต้องมีความสุขด้วยแล้วก็ตอบโจทย์เราและคนรอบข้าง
วันนี้ขอบคุณพี่จ๊าบมากเลยที่มาแชร์ตัวเนื้องาน Account Strategist นะครับ แล้วก็แชร์มุมมองในการที่เราจะสามารถมีความฝันของเราเนอะพี่เนาะแล้วเราก็พยายามอยากจะลงมือทำจนมันก็ทำได้เนี่ยเผื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนที่ได้เข้ามาฟังในช่องนะครับ ก็ขอบคุณพี่มากๆจริงๆนะครับ ก็ถ้าน้องคนไหนมีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวอาจจะขออนุญาตมาถามพี่ทีละกัน
ได้ครับได้ยินดีเลยก็ขอบคุณน้องมาร์คเหมือนกันคือที่ทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมน้องๆเป็นแรงกำลังใจช่วย
ได้ครับ ก็โอเค ขอบคุณมากนะครับพี่ บ๊ายบาย
ได้ครับบ๊ายบายครับ
บาย